สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ จะไปส่งหลานนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็อีก 15 นาทีนะคะ เรามีเวลาอีก 15 นาที8โมง15 นาทีเขาต้องไปถึงโรงเรียนนะคะ โอ้ snow น่าจะตกนะคะ เราต้องเดี๋ยวต้องลงไปกวาด snow ก่อนไปเตรียมรถก่อนนะคะ ลูคัสปิดประตูหน่อยลูกปิดประตูหน่อย เดี๋ยวเราจะขับรถเตรียมรถนะคะ สตาร์ทรถนะคะ snow ตกปรอยๆนะคะ God นี่นะคะ สภาพรถข้างในนะคะ เต็มไปด้วย snow นะคะ <laughs> ต้องกวาดก่อนค่ะ อันดับแรกคือเราต้องกวาด snow ก่อนนะคะ หาที่กวาด snow ก่อน กวาด snow ออกจากรถก่อนนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็นทางเลยค่ะ มันเพิ่นฮีทแอร์หรือฮีทอากาศ แกฮีทออกก่อน นะคะ I saw your school bus to that. Your school is open. The school open today. This is ลืมกวาด ลืมกวาดข้างหลัง ตกจากดอก นะ ถนนลื่นนะคะ ได้มีการเตือนว่าถนนลื่นนะคะ ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าตรงทางเข้าอารีนานะคะ เพราะว่าทางนู้น รถน่าจะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงนี้แล้วให้น้องลูกัสข้ามถนนไปนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยนะคะ เฮ้ย เราจะมาไม่ค่อย เท่าไหร่นะคะ เพื่อนลูกัสบางคนยังเดินอยู่นะคะ กัสขี้เกียจเดิน เราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆค่อยๆคลานไป โอเคนะคะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ ก็แสดงว่าโรงเรียนเปิดนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ Good afternoon นะคะ Good afternoon ในวันที่หนาวเหน็บนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปรับหลานนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ อู้ตายแล้วแสบตามากเลยค่ะ ขอใส่แว่นตานิดนึงนะคะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมแรงมากเลยค่ะ วันนี้เราจะเอาคุณยายนะคะไปรับหลานนะคะ God, it's hot, it's cold, my God. โอเค ตอนนี้คือ-17นะคะ แดดจ้าๆนะคะ แต่ว่าหนาวมากเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ โอ้โหโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถนะคะกำลังจะออกไปนะคะบ่าย 2:44แล้วนะคะ ปกติเขาก็15เขาก็จะปล่อยเด็กแล้วนะคะ แต่เราต้องไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรอเขา บางทีผู้ปกครองเยอะ รถก็เยอะ รถก็ติดนะคะ แต่ละคนนี่ก็จะแบบว่า ฉันต้องอยู่แถวหน้าแถวหน้านะคะ เพราะว่าต้องทำเวลา ขับรถไม่ไกลนะคะ ประมาณ5นาที ไม่ถึง5นาทีประมาณ2หรือ3นาทีเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันหนาวเราก็ต้องออกไปรับเขาอะนะคะ ปกติถ้า summer หรือว่าwinter เนี่ยค่ะ beginning winter นะคะ เขาก็จะเดินมาเองอะค่ะนี่นะคะ Oh my God, really cold today.
Yes.
I believe that in the morning maybe 17 minus 17, right?
Yeah, it is very cold.
Yeah. My friend sent a message to me in the morning, say, "Oh yes, minus 17 or minus 18 in the morning." นี่นะคะ เห็นตรง smoke ไหมคะ ควันขโมงนะคะ ก็คือเป็นบริษัท Heinz Company นะคะ second one นะคะ คือเป็นโรงที่สองนะคะ โรงแรกเลยอยู่ที่อเมริกานะคะนี่นะคะ ส่งขายทั่วโลกนะคะ ของบริษัทของอเมริกานะคะ นี่นะคะ นี่คือโรงที่สองนะคะ น่าจะ100กว่าปีแล้วนะคะ อยู่ที่เมือง Tomato Town นะคะ Leamington ชื่อเมืองอีกชื่อก็คือ Tomato Town นะคะคนพื้นที่เขาจะเรียกเมือง Tomato Town นะคะ Immigrant ที่เมือง Leamington นี่เยอะมากนะคะ A lot of immigrant นะคะ all over the world เยอะมาก ตัวดิฉันก็เป็น immigrant หนึ่งในนั้นนะคะ ซึ่งมาอยู่แคนาดานี่ก็เข้าปีที่ 18 แล้วนะคะ ยังไม่เคยพูดเรื่องราวนะคะ ว่าตัวเองมาอยู่ที่แคนาดาได้ยังไง เดี๋ยวถ้าเกิดครบ 1,500 Subscribe หรือ 1,000 Subscribe เดี๋ยวจะพูดประวัติตัวเองให้ฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากฟังประวัตินะคะ กรุณากดไลค์นะคะ Subscribe and ring the bell นะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะสองข้างทางเนี่ยขาวไปหมดเลยค่ะ โอ้แดดจ้าๆแต่หนาวเหน็บเย็นแล้วเยือกนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดประวัติให้ฟังนะคะ ว่าเจอแฟนได้ยังไงนะคะ เจอแฟนได้ยังไง เปิดร้านได้ยังไงนะคะแล้วอยู่นี่กี่ปีแล้วถ้าเพื่อนๆอยากฟังกรุณานะคะ กรุณารบกวนแล้วก็ขอความกรุณาขอความช่วยเหลือนะคะ คือทำวิดีโอมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ยอด subscribe นิดเดียว ยอดวิวก็นิดเดียวนะคะ <laughs> เราต้องฝึกฝนไปอีกเยอะนะคะ เราเป็นมือใหม่หัดขับค่ะ มือใหม่หัดเรียนรู้นะคะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ให้คำแนะนำได้นะคะ เป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นได้ทุกคนนะคะ บางทีพูดก็ติดๆขัดๆด้วยความที่เราเป็นมือใหม่นะคะ ไม่ค่อยได้พูดนะคะ พอดีทำงานก็อยู่แต่กับสามี <laughs> ก็รบกันบ้างนะคะ ทะเลาะกันบ้าง จูบกันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ตบจูบตบจูบนะคะอยู่กันสองคนแล้วดิฉันก็จะเดิน อยากจะเดินไปรับเขานะคะ ที่โรงเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ โรงเรียนเขาอยู่ตรงข้ามเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราต้องจอดรถไว้ก่อน โอเค นี่ค่ะ โอ้ watch out honey. โอเค you just park there. โอเค เราจะเดินไปรับเขานะคะ ก็เดี๋ยวเขาไม่รู้ค่ะ เราต้องเดินไปรับเขา โอเคได้นิ่งนิ่งนิ่งค่ะที่นี่เขาก็จะดีนะคะเขาจะมีรถโรงเรียนนะคะ ไปรับไปส่งเขาแค่แจ้งที่อยู่เขานะคะ ว่าที่อยู่เราอยู่ตรงไหนนะคะแต่เผอิญว่าเราเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเราเนี่ยสะดวกมารับมาส่งค่ะ ไม่ได้ว่าต้องการรถนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ เดี๋ยวก็จะดูนะคะ ว่าผู้ปกครองเข้ามารับนักเรียนเนี่ย เย็นมือมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียกหลานก่อน ไม่รู้ว่าออกมายังนะคะ เราต้องมาเรียกเขานะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เห็นนี่ค่ะบางทีเด็กก็มาทางนี้นี่ค่ะ เลิกเรียนมาแล้วค่ะเด็กๆ หนาวมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวรอหลานออกมาก่อน ลูกัส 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 นะคะหลานมาแล้วนะคะ Okay, Lucas, good afternoon.
Good afternoon.
Yeah, very cold day. Okay, what you learning today? What your teacher teach you? What subject?
I learn English
English?
and math and technology
Oh, that's good.
and Russia
Oh, okay.
and today.
Did you play sports?
Yeah,
Okay, what kind of sport you play?
it's a basketball.
Basketball?
Yeah,
And only one?
and a handball.
Handball too? They have handball in here too?
Yeah.
Okay, what about the soccer or
No,
football?
no, it's cold.
Is cold. Oh, you speak good English.
Teacher, teacher say don't listen is outside school.
Oh, it's outside is cold. No, no, no sport outside. Hold on. Okay. Yeah. Do you like learning in Canada?
Yeah, I like.
Oh, you like very much? Okay. What you like in here? The number one.
It's cool. <laughs>
You like the cold weather?
Yeah.
Oh, yeah, I see that you from the hot country. Okay, from Thailand. อันนี้คือเป็นการสัมภาษณ์หลานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าออกเสียงอะไรไม่ถูกต้องนะคะ ก็หลานเพิ่งจะมาเรียนได้ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ภาษาอังกฤษก็ถือว่าเขา improve ขึ้นกว่าครั้งแรกที่มานะคะ ครั้งแรกที่มานี่ฟังยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ต้องได้ติวใหม่เลยต้องติว A ถึง Z Oh my god แต่ก็ดีใจนะคะเขาพูดได้กำลังเดินทางกลับนะคะ หนาวมากเลยค่ะวันนี้ช้อปปิ้งเสร็จแล้วฮู้ฮู้แดดร้อนก็จริง แดดข้างนอกแดดก็จริงนะคะ แต่ว่าคือหนาวเหน็บหนาวโคตร หนาวมากๆ ค่ะหลังจากกลับมาจากรับน้องลูกัสนะคะ ก็จะมาทำอาหารนะคะกลางวันให้เขากินนะคะ ก็ทั้ง3คนนะคะวันนี้เราจะมีผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราไข่ดาวกะเพราหมูนะคะ ก็ หนาวๆอย่างนี้ต้องจัดเผ็ดๆนะคะ เพื่อจะได้คลายหนาวได้บ้างนะคะ มีรายละเอียดให้เพื่อนๆสำหรับคนที่สนใจนะคะ เมนูผัดกะเพรานะคะสำหรับการใช้ชีวิตต่างแดนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีใบกะเพราค่ะ แต่เราจะใช้ใบโหระพาแทน แล้วก็เป็นใบโหระพาที่ คือเราแช่แข็งไว้นะคะ แต่รสชาติรับรองว่าไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราเลยนะคะ ก็จะมีนิดหน่อยนะคะ รายการที่เราทำนี่ค่ะ ที่เราทำโชว์นี่นะคะ เราจะไม่ใช้น้ำปลานะคะ เพราะว่าแฟนเขาจะไม่ค่อยกินน้ำปลาค่ะ ก็จะเป็นเกลือแทน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าเอ๊ะผัดกะเพราทำไมไม่มีน้ำปลาเลยก็ค่ะก็รับทราบไว้นะคะ <laughs> ว่าบางคนเขาก็กินน้ำปลา บางคนก็ไม่กินน้ำปลาค่ะ แต่ตัวแฟนดิฉันนี่คือเขาไม่ชอบ smell fish นะคะ พริกนี่เราก็ใส่เกือบจะ10เม็ดนะคะ แล้วด้วยกระเทียมนะคะ ก็ผัดกับน้ำมันนะคะ ก็ ให้กระเทียมกับน้ำมันนี่คือกลิ่นหอมๆค่ะ ก่อนที่เราจะเอาเนื้อลงนะคะสำหรับพี่ๆคนไทยน้องๆคนไทยนี่คงจะทราบนะคะ ว่ากะเพราหมูไข่ดาวนี่คือเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อแล้วก็โอ้โหน่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ถ้าเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ทำกินง่าย คิดไม่ออกก็กะเพราไข่ดาวนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็กะเพราไข่ดาวเหมือนอย่างที่ดิฉันวันนี้นะคะ จัดกะเพราไข่ดาวเผ็ดๆนะคะ กับ ฤดูหนาวของแคนาดานะคะ-10 -15 นะคะ นี่นะคะ ใบโหระพาของเรานะคะ เราก็คือลวกไว้นะคะ แล้วก็ตบด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วก็แช่ในช่อง freezer ไว้นะคะ คือถ้าเราจะทำเมนูไหนเราก็ออกมาใช้นะคะ เป็นวิธีถนอมอาหารนะคะ ของคนที่อยู่เมืองหนาวนะคะ ก็รสชาติเหมือนกันค่ะ รสชาติเหมือนที่บ้านเราค่ะ อาจจะไม่เผ็ดมากค่ะ เป็นคนไม่กินเผ็ดมากนะคะ ก็จะดูแล้วก็เอ้ยเนื้ออาจจะเยอะกว่าพริกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทุกคนไม่กินเผ็ดนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะทำไข่ดาวนะคะ กินกับกะเพราหมูค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกะเพราไข่ดาวของเรานะคะ ก็สำหรับคนไม่กินเผ็ดนะคะพริกอาจจะดูไม่เยอะนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวชมบรรยากาศหน้าร้านนะคะ นี่ค่ะ เราอยู่ตรง downtown นะคะ downtown เมือง Tomato Town นะคะ หรือเมือง Leamington นะคะ ค่ะวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนนะคะ Thank you for watching. Please like, subscribe and ring the bell นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย.